เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันเด็กครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ เอาละยังไงงานนี้เปิดโฉมสามนายด่านทีมชาติไทยที่ทางอิชิอิจะดึงไปดวลกับทางทีมชาติเกาหลีใต้นะโดยกันนี้ทางด้านของมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่นำทัพช้างศึกทีมชาติไทยประเดิมนะฮะลุยศึกคัดบอลโลกโซนเอเชียเป็นครั้งแรกพบกับทีมชาติเกาหลีใต้สองแมตช์ในช่วงเดือนมีนาคม นัดแรกในเกมเยือน ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่สนามโซเวอร์คัพสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้นัดที่สองเกมในบ้าน ยี่สิบหก มีนาคมณ สนามราชมังคลากีฬาสถานจับตาจิรวัฒน์วังทพันธ์ในด่านจอมหนึบทัพจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะมาสดาอิชิอิดึงสู่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยคัดบอลโลกเป็นครั้งแรกในครั้งนี้และเปิดโฉมสามนายด่านตัวตึงตัวเต็งคาดกันว่ามาสดาอิชิอิจะใช้ทะลวงตาข่ายทีมชาติเกาหลีใต้คัดบอลโลกมีนาคมนี้เมื่อต่อไปนี้หนึ่งนะฮะปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอกสองสรานนท์อนุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดและก็สามจิรวัฒน์วังจพันธ์จากขอนแก่นยูไนเต็ดในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรสามคนนี้เตรียมพร้อมบินเข้าสู่ทีมชาติไทยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ถ่ายทอดสดทางอิชิอิประกาศ ยี่สิบสาม รายชื่อทีมชาติไทยในการลุยศึกคัดบอลโลกในครั้งนี้ โดยเพจ เอฟ เอ Thailand ยิงสดนะฮะมิติใหม่ทีมชาติไทยสมาคมเตรียมจะไลฟ์ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งคัดบอลโลกดีเดย์วันนี้ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเตรียมใช้วิธีการใหม่ด้วยการไร้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งทีมชาติชุดใหญ่ที่เตรียมพบกับทางด้านของเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง นัดที่สาม และก็นัดที่สี่ซึ่งการไลฟ์ประกาศรายชื่อในครั้งนี้ถือเป็นมิติใหม่ที่เกิดขึ้นกับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกเพื่อให้นักเตะสื่อมวลชนและก็แฟนบอลได้รอรุ้นกันและรับรู้ไปพร้อมกันโดยทางด้านของมาสดาอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนจะเป็นผู้ประกาศด้วยตนเองไล่เรียงทีละตำแหน่งผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางและกองหน้ารวมไปถึงยังจะมีการอัปเดตไทม์ไลน์สำคัญและแผนการเตรียมความพร้อมของทัพช้างศึกในครั้งนี้ให้รับทราบเช่นเดียวกัน โดยการไลฟ์สดจะมีขึ้นในวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยผ่านสองช่องทางประกอบไปด้วย เอฟ เอ Thailand และก็ช้างศึกแฟนเพจและก็ YouTube โดยระหว่างไลฟ์สดไปจนถึงสิ้นสุดการประกาศรายชื่อของทางด้านมาสดาอิชิอิจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนส่งคำถามผ่านมาถึงทีมงานของเราได้อีกด้วยในครั้งนี้ โดยสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้นมีโปรแกรมทำการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง นัดที่สาม พบกับด้านของเกาหลีใต้ที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย และนัดที่สี่ ที่ราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ สิบหก มีนาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทั้งสองนัด และจะถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ไปร่วมเชียร์ ไปร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาดามแป้งนายกสมาคมจ่ายเงินสนับสนุนทีสองและก็ทีสามเป็นที่เรียบร้อย โดยการนี้หลังจากที่ทางด้านของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะมีมติอนุมัติในการจ่ายเงินในการสนับสนุนคงค้างให้แก่ทีมไทยลีกสองและก็ไทยลีกสามซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วนโดยประกาศเมื่อวันที่สี่มีนาคมจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีของทุกสโมสรภายในสองวันโดยไทยลีกสองจ่ายเพิ่มงวดที่สองและก็สามแก่สิบแปดสโมสรทีมละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเป็นเงินประมาณ สิบสามล้านห้าแสน บาทโดยยังเหลืออีกหนึ่งงวดและไทยลีกสามจ่ายอีกสามงวดให้ครบแก่เจ็ดสิบสองสโมสรทีมละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเป็นเงิน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทล่าสุดภายในสองวันมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยส่งทีมงานติดต่อตรงทุกสโมสรเพื่อยืนยันการรับเงินโดยปรับเกณฑ์เป็นการเฉพาะกิจเพื่อจะให้ทุกสโมสรได้เงินสนับสนุนอย่างรวดเร็วซึ่งฝ่ายบัญชีได้ดำเนินการแล้วเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเหลือเพียงแค่บางสโมสรที่ยังมีข้อพิพาททั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศซึ่งหากสโมสรยุติข้อพิพาทนี้ได้แล้วสามารถยื่นหลักฐานขอรับเงินสนับสนุนจำนวนนี้ทันทีปัจจุบันการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองเหลืออีกเจ็ดนัดในฤดูกาลปกติส่วนไทยลีกสามกำลังเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีกเพื่อจะหาสามทีมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกสองโดยเตรียมเริ่มทำการแข่งขันวันที่เก้ามีนาคมที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้มาดามแป้งจัดให้นะจ๊ะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงชบาแก้วชุด ยู สิบเจ็ด ปีร่วมกลุ่มญี่ปุ่นจีนและก็ออสเตรเลียศึกชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ โดยการที่ทางด้านของชบาแก้ว ยู สิบเจ็ด ปีอยู่กลุ่ม บี ร่วมกับทางด้านของญี่ปุ่นจีนและก็ออสเตรเลียนะฮะซึ่งเป็นการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมโดยซึ่งผลการจับสลากแบ่งสายวิ่งต่อไปนี้ กลุ่ม เอ อินโดนีเซีย เจ้าภาพ เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ และก็ฟิลิปปินส์ กลุ่ม บี ญี่ปุ่น จีน ออสเตรเลีย และก็ไทย สำหรับการแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชีย ฟุตบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี จะนำทีมแชมป์และก็รองแชมป์กลุ่มผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ และจะหา สาม ชาติตัวแทนของทวีปเอเชีย ไปแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ที่รัฐโดมินิกันต่อไปในช่วงปลายปีในครั้งนี้นะถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจ และไปร่วมเชียร์ศึกฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ปีของเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงอลงกรณ์เชื่อมั่นในระบบมีโค้ชมิเกลช่วยให้โต๊ะเล็กช้างศึกต่อยอดได้ โดยดาวเตะริมเส้นสังกัดการท่าเรือ เอ เอ เอส เอ็ม เปิดเผยถึงระบบของมิเกลโรดริโกกุนซือคนใหม่โต๊ะเล็กช้างศึกในครั้งนี้ โดยฟุตซอลทีมชาติไทยทีมอันดับที่ สิบห้า ของโลก และก็เบอร์ สาม ของทวีปเอเชีย ที่อยู่ในช่วงการเตรียมทีมในการฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด เมษายน โดยทีมฟุตซอลไทยเป็นทีมวางในสาย เอ ต้องเจอกับเวียดนาม เมียนมา และก็จีน ซึ่งรายการนี้จะคัดเอา สี่ ชาติที่ได้สิทธิ์ลงแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ สิบสี่ กันยายน ถึง หก ตุลาคม ล่าสุดนั้น อลงกรณ์จันทร์พร ริมเส้นการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม หนึ่งในนักเตะชุดนี้ได้เปิดเผยผ่านฟุตซอลไทยแลนด์ ถึงการเข้ามาคุมทีมของมิเกล โรดริโกบอกไว้ว่า ระบบของมิเกล โรดริโกนั้นถือว่าเปลี่ยนจากของเดิม เรียกว่าต่างกันหมด พี่ๆ เพื่อนๆ ในทีมที่เคยผ่านชุดของปูปิส และก็มิเกลมาแล้ว ก็พอจะรู้ทิศทางและก็ปรับเข้ากับระบบได้ไม่ยาก ส่วนช่วงนี้ยังคงอยู่ในช่วงที่ทางโค้ชกำลังให้นักเตะเข้าใจในรายละเอียดในทุกๆจุดที่เกี่ยวกับแท็กติกที่จะใช้ในศึกเอเชียนคัพ เมื่อถูกถามว่าโค้ชมิเกลจะทำให้ทีมฟุตซอลไทยดีขึ้นกว่าเดิมใช่หรือไม่ ผมมองและก็ว่าระบบแท็กติกของมิเกลนั้นเข้าใจในทีมชาติไทยเป็นอย่างมาก สิ่งที่เขาสอนถือว่าสามารถสร้างทีมไทยชาติอาชาติไทยให้มีผลงานที่ดีขึ้นได้ และผมเชื่อว่าเรานั้นสามารถต่อยอดได้อย่างแน่นอน สำหรับโปรแกรมของ เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเป็นต่อไปนี้ ทีมชาติไทยพบทีมชาติจีนณอินดอร์สเตเดียมหัวหมากวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา ทีมชาติเมียนมาพบทีมชาติไทย ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก สิบเก้า เมษายน เวลา สิบแปด นาฬิกา และก็ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติเวียดนาม ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลา สิบแปด นาฬิกาในครั้งนี้ นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ